สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT ใครที่ยังไม่ดูภาคก่อนหน้านี้ให้กลับไปดูก่อนนะครับผมทำเอาไว้แล้วนะอยู่ในช่องเพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนังใน Final Destination โกงความตายภาคที่ห้าเรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้เกิดขึ้นก่อนเรื่องราวในภาคที่หนึ่งนะครับสรุปก็คือถ้าเรียงตามไทม์ไลน์หลักแล้วภาคนี้ก็คือภาคแรกเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่บริษัทแห่งหนึ่งบริษัทแห่งนี้กำลังจะพาพนักงานไปเที่ยวพักผ่อนเราจะได้เห็นตัวละครสำคัญในภาคนี้คนแรกแซมพระเอกของเรื่องในตอนนี้แซมเขาเป็นทั้งเซลล์ขายของและพ่อครัวฝึกหัดเขามีความฝันที่อยากจะไปเป็นพ่อครัวที่ปารีสคนที่สองปีเตอร์เพื่อนรักของแซมและยังเป็นหัวหน้าของแซมด้วยคนที่สามมอลลี่แฟนสาวของแซมคนที่สี่แคนดิสแม่สาวยิมนาสติกและเธอก็เป็นแฟนสาวของปีเตอร์ด้วยคนที่ห้าโอลิเวียสาวแว่นสุดแสบคนที่หกไอแซคคนที่เจ็ดเดนนิสหัวหน้าใหญ่ของบริษัทและคนสุดท้ายคนที่แปดนาธานเขามักจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอรอยเป็นเพื่อนร่วมงานของนาธานเขาไม่พอใจที่เด็กเมื่อวันซืนอย่างนาธานเพิ่งเรียนจบแต่ดันมาเป็นหัวหน้าของเขาซะงั้นในเช้าวันนี้ก่อนที่จะออกเดินทางก็มีเรื่องเศร้าซะแล้วมอลลี่ก็เข้ามาบอกเลิกแซมซะงั้นแต่แซมก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเธอบอกเลิกเขาทำไมมอลลี่เธอเพียงแค่ตีหน้าเศร้าพร้อมกับบอกว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้เลิกกันดีกว่าก่อนที่มันจะสายเกินไปปีเตอร์พยายามบอกแซมให้ไปขอโทษมอลลี่ซะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เธอไม่พอใจแน่ๆทันใดนั้นหัวหน้าใหญ่เดนนิสก็โผล่มาพร้อมกับบอกให้ทุกคนรีบขึ้นรถออกเดินทางได้แล้วอีกเก้าสิบนาทีสั่งล้อหมุนจากนั้นทุกคนก็เตรียมตัวออกเดินทางแต่ก่อนที่แซมจะขึ้นรถเขาก็ดันรู้สึกอะไรแปลกๆอย่างหาสาเหตุไม่ได้ระหว่างเดินทางเราจะได้เห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่หนังใส่เข้ามานั่นก็คือรถบรรทุกไม้จากภาคที่สองและก็รูปถ่ายรถไฟเหาะนรกจากภาคที่สามไม่นานรถทัวร์ของบริษัทก็เดินทางจนไปถึงสะพานซึ่งสะพานแห่งนี้กำลังถูกซ่อมแซมอยู่นั่นจึงเป็นสาเหตุที่รถทัวร์ของบริษัทต้องจอดรอชั่วคราวและจากการเบรกรถเมื่อกี้ทำให้นิ้วของแซมถึงกับมีแผลเลยทีเดียวเขาก็เริ่มเอะใจแล้วทำไมวันนี้มีแต่เรื่องซวยๆมีหนำซ้ำบรรยากาศในรถทัวร์ก็ยังน่ากลัวแปลกๆทันใดนั้นก็มีลมพายุพัดมาอย่างแรงจนตัวของสะพานแกว่งไปมาด้วยแรงของลมที่พัดมาเมื่อกี้ทำให้สะพานที่กำลังถูกซ่อมแซมนั้นเกิดการแตกร้าวขึ้นทันทีสลิงที่ยึดสะพานเอาไว้ก็เริ่มหลุดออกสะพานบางส่วนเริ่มทรุดตัวลงแซมเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็รีบพามอลลี่และคนอื่นๆวิ่งหนีออกจากรถทันทีแต่ด้วยความที่สะพานมันถล่มเร็วมากแคนดิสก็เลยหนีตามเพื่อนๆไปไม่ได้และสุดท้ายสะพานส่วนนั้นมันก็ถล่มลงไปแคนดิสเธอก็เลยตกลงไป เสียบกับเสาของเรือด้านล่างจนไส้แตกปีเตอร์เขาเสียใจเป็นอย่างมากที่แฟนของเขาต้องตายทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจากนั้นรถทัวร์ของบริษัทก็ตกลงไปด้านล่างแต่ทว่าไอแซคเขายังอยู่ในรถเขาก็เลยกลายเป็นศพที่สองส่วนคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่ก็รีบพากันวิ่งหนีเอาเป็นเอาตายทันใดนั้นสะพานมันก็ถล่มอีกแล้วแซมก็เลยให้มอลลี่เดินข้ามไปก่อนและเธอก็สามารถข้ามไปได้อย่างปลอดภัยคนต่อมาก็คือโอลิเวียด้วยความที่แว่นตาของเธอหล่นหายเธอก็เลยมองเห็นไม่ชัดแต่เธอก็ยังพยายามคลานต่อไปแต่แล้วสะพานก็ทรุดตัวลงโอลิเวียก็เลยไหลตกลงไปด้านล่างแต่ว่าเธอก็ยังไม่ตายเพราะว่าเธอว่ายน้ำเป็นแต่สุดท้ายเธอก็ตายอยู่ดีเพราะว่าดันมีรถคันหนึ่งไหลตกลงไปทับเธอตายซะงั้นและศพต่อไปก็คือนาธานเขาโดนเส้นสลิงของสะพานฟาดเข้าที่กลางตัวเน้นๆจากนั้นศพต่อไปก็คือเดนนิสเขาโดนยางมะตอยร้อนๆจนสุกไปทั้งตัวตามมาด้วยปีเตอร์ตอนแรกก็ดูเหมือนจะรอดนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเขาโดนเหล็กเส้นไหลลงมาเสียบตัวตายซะงั้นและคนสุดท้ายก็คือแซมเขาโดนแผ่นสังกะสีไหลลงมาตัดตัวขาดครึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงการเห็นความตายล่วงหน้าของแซมเท่านั้นแต่แซมก็สามารถรับรู้ได้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นจริงพวกเราจะตายกันหมดแซมพยายามบอกทุกคนในรถว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นสะพานมันจะถล่มพวกเราจะตายกันหมดแต่เมื่อบอกไปแล้วก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยแซมก็เลยพามอลลี่หนีออกไปกับเขาแค่สองคนและก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเหล่าผู้โกงความตายก็พากันลงมาจากรถทัวร์อย่างไม่ได้นัดหมายทันใดนั้นสะพานมันก็ถล่มอย่างที่แซมบอกจริงๆคนอื่นๆในรถทัวร์ของบริษัทตายหมดรอดชีวิตมาได้เพียงแปดคนเท่านั้นและนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการโกงความตายเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนนี้มีชื่อว่าบล็อกเขามีหน้าที่รับผิดชอบในคดีนี้บล็อกสงสัยในตัวของแซมมากว่าเขารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ยังไงเขารู้ได้ยังไงว่าสะพานจะถล่มต่อให้แซมจะอธิบายว่าเขาเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าตำรวจก็ไม่ยอมเชื่อเขาจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็รู้สาเหตุว่าทำไมสะพานถึงถล่มสรุปก็คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่สะพานมันเกิดเพราะว่าลมพายุแค่นั้นนะครับแซมก็เลยหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในวันต่อมาทุกคนก็ไปร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตเพื่อนๆก็ยังคงคอยถามแซมเกี่ยวกับเรื่องในวันนั้นว่าเขาเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ยังไงแต่แซมเขาก็ยังตอบคำถามไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่องานไว้อาลัยจบลงทุกคนก็แยกย้ายกันกลับในตอนนั้นเองทุกคนก็ได้เจอกับวิลเลียมถ้าใครจำได้นะครับสัปเหร่อวิลเลียมเขาปรากฏตัวมาครั้งแรกในหนังภาคที่หนึ่งวิลเลียมก็บอกกับแซมว่าความตายมันไม่ชอบถูกโกงเมื่อวิลเลียมพูดจบเขาก็เดินจากไปปล่อยให้แซมยืนงงอยู่แบบนั้นแซมเขารักในอาชีพพ่อครัวมากเวลาเลิกงานจากบริษัทเขาก็จะมารับจ็อบเป็นพ่อครัวต่อในเย็นวันนั้นแซมไปหามอลลี่ที่บ้านเพราะแซมอยากรู้ว่ามอลลี่บอกเลิกเขาทำไม มอลลี่ก็ให้เหตุผลว่าที่เธอต้องเลิกกับแซมเพราะว่าแซมกำลังจะไปเป็นพ่อครัวที่ปารีสแซมกำลังจะมีชีวิตที่ดีเธอไม่อยากเป็นตัวถ่วงเมื่อแซมรู้แบบนั้นเขาก็ดีใจที่มอลลี่ยังรักเขาอยู่และแซมจะพามอลลี่ไปอยู่ปารีสด้วยกันลำดับการตายที่เราเห็นตรงสะพานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแคนดิสเธอตายเป็นคนแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเธอก็คือคนแรกที่ความตายจะมาหาเธอและวันนี้เองก็คือวันตายของเธอในวันนี้เธอก็มาซ้อมยิมนาสติกตามปกติที่เธอเคยทำแต่แล้วมันก็เกิดเรื่องมีน็อตตัวหนึ่งดันหลุดออกมาจากพัดลมทำให้คนที่ซ้อมอยู่ด้านล่างเผลอไปเหยียบเข้ามิหนำซ้ำมือยังไปปัดโดนแป้งฝุ่นอีกแป้งฝุ่นก็เลยลอยเต็มห้องนั่นจึงทำให้แคนดิสที่กำลังซ้อมอยู่สูดดมแป้งฝุ่นเข้าไปจนเธอเสียสมาธิและเธอก็พลาดเกิดอุบัติเหตุเป็นการตายที่ผิดเพี้ยนมากเลยนะครับตัวของเธอพับครึ่งเลยทีเดียวเห็นหมดเลยทั้งเนื้อทั้งกระดูกเมื่อแซมรู้ข่าวเขาก็รีบมาหาปีเตอร์ทันทีปีเตอร์เสียใจเป็นอย่างมากเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่มีเหตุผลเลยเพราะว่าแคนดิสเธอซ้อมแบบนี้มาโดยตลอดทำไมเธอต้องมาพลาดตอนนี้ด้วยในตอนนั้นเองแซมก็เหลือบไปเห็นวิลเลียมที่กำลังมองมาที่เขาแต่จู่ๆวิลเลียมก็หายไปนั่นจึงทำให้แซมสงสัยในตัวของวิลเลียมเข้าไปอีกว่าเขาคือใครกันแน่ไอแซคหนุ่มแว่นหนึ่งในผู้โกงความตายด้วยความที่เขาเป็นคนนิสัยแย่นิสัยเสียนะครับเขาก็เลยมาขโมยของในโต๊ะทำงานของเพื่อนๆที่ตายบนสะพานไอแซคได้ขโมยบัตรกำนัลนวดแผนโบราณในโต๊ะของเพื่อนมาด้วยจากนั้นเขาก็รีบไปใช้บัตรกำนัลที่ร้านนวดทันทีพอเห็นว่าพนักงานที่ร้านสวยเขาก็ยิ่งอยากนวดมากกว่าเดิมแต่ที่ไหนได้คนที่มานวดให้เขาดันเป็นคุณป้าแก่ๆซะงั้นเมื่อการนวดจบลงมันก็ต้องปิดท้ายด้วยการฝังเข็มคุณป้าก็บอกว่าอีกสามสิบนาทีจะเข้ามาปลุกหลับให้สบายซะแต่ในขณะที่ไอแซคกำลังหลับภายในห้องก็ดันมีลมพัดเข้ามาพัดขี้ธูปจนไปตกใส่เศษผ้าและเกิดไฟไหม้ไอแซคพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเขาเลยไอแซคพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืนแต่เตียงที่เขานอนมันก็ดันน็อตหลุดจนไอแซคต้องล้มหน้าขมำพวกเข็มที่ฝังอยู่ตามตัวเขามันก็เลยเสียบเข้าตัวเขาทั้งหมดในตอนนั้นไฟในห้องก็เริ่มลุกไหม้หนักกว่าเดิมจนไอแซคต้องหนีเข้าไปชิดกำแพงแต่ทว่ารูปปั้นด้านบนก็ดันตกลงมาทับหัวเขาซะงั้นหัวนี่เละเป็นโจ๊กเลยนะครับในส่วนของปีเตอร์หลังจากที่เขาเสียแฟนไปเขาก็กลายเป็นคนดื่มหนักและกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่บล็อกเขากำลังสืบคดีการตายของแคนดิสอยู่เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่แปลกมากๆและไม่นานเพื่อนๆทุกคนก็ได้ข่าวการตายของไอแซคแทบจะไม่มีใครอยากเชื่อเลยว่าเขาตายตอนมานวดแผนโบราณและในสถานที่เกิดเหตุพวกเขาทั้งหมดก็ได้เจอกับวิลเลียมอีกครั้งแซมจึงถามวิลเลียมว่าเขาคือใครกันแน่ทำไมถึงอยู่ทุกที่เลยวิลเลียมก็ตอบไปเพียงว่าเขาเป็นสัปเหร่อเขาก็แค่มาทำงานเท่านั้นแซมจึงขอความช่วยเหลือจากวิลเลียมเพราะแซมรู้ว่าวิลเลียมสามารถช่วยเขาได้วิลเลียมก็เล่าว่าเขาเห็นมาเยอะแล้วพวกโกงความตายแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรอดอยู่ดี วิลเลียมจึงให้คำใบ้มาว่าพวกเธอต้องหาใครสักคนมาบูชายันพวกเธอถึงจะรอดเอาง่ายๆก็คือให้เราไปฆ่าใครสักคนเราถึงจะมีชีวิตต่อได้นะครับโดยการแลกเปลี่ยนชีวิตกับคนที่เราฆ่าวิลเลียมก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเขาไม่ใช่คนตั้งกฎเขาเป็นเพียงคนเก็บกวาดเมื่อเกมจบลงเท่านั้นแซมก็เลยฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าภาพเหตุการณ์ในวันนั้นมอลลี่ยังไม่ตายมอลลี่สามารถหนีไปได้ปีเตอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยอารมณ์เสียปีเตอร์เข้าใจผิดว่าแซมอยากจะช่วยแค่แฟนตัวเองแฟนของเขาก็เลยต้องตายนาธานก็กลัวว่าเพื่อนๆจะผิดใจกันเขาก็เลยพยายามพูดให้ลืมเรื่องนี้ไปซะมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกโอลิเวียหนึ่งในผู้โกงความตายในวันนี้เธอกำลังจะมาผ่าตัดดวงตาที่คลินิกแต่เธอไม่รู้เลยว่าเธอคือรายต่อไปในขณะที่เธอกำลังจะเริ่มการผ่าตัดแก้วน้ำด้านนอกก็ดันโดนลมพัดจนไปหกใส่ปลั๊กไฟซะงั้นทำให้เครื่องยิงเลเซอร์เกิดอาการช็อตและยิงเลเซอร์ใส่ดวงตาของเธออย่างแรงด้วยความตกใจสุดขีดเธอก็เลยพลาดตกตึกลงมาตายจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่บล็อกสงสัยเรื่องนี้มากขึ้นกว่าเดิมจากนั้นแซมก็กลับมาคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนเขาได้รู้ว่าความตายกำลังตามมาเอาคืนพวกเขาทีละคนและการตายของทุกคนนั้นมันก็ตรงตามลำดับการตายบนสะพานที่แซมเห็นและเขาจะไม่ยอมให้เพื่อนๆของเขาต้องตายอีกแล้วและคนต่อไปที่ต้องตายก็คือนาธานตามจริงแล้วนาธานต้องตายวันนี้นะครับแต่ว่าเขาระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยสามารถรอดตายมาได้และเมื่อนาธานรอดตายคนที่อยู่แถวนั้นก็เลยต้องตายแทนเขาเมื่อมีคนตายแทนนาธานการแลกชีวิตจึงได้เกิดขึ้นนาธานจึงสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้โดยการใช้ชีวิตของคนที่ตายแทนเขาเพื่อนๆเมื่อรู้ข่าวก็รีบมาหานาธานทันทีแซมก็บอกทุกคนเกี่ยวกับลำดับการตายว่าใครจะตายก่อนตายหลังแต่ถึงพวกเขาจะมารู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วในเมื่อถึงคิวของนาธานแต่เขายังไม่ตายความตายมันก็เลยข้ามไปคนถัดไปทันทีซึ่งคนถัดไปก็คือเดนนิสนั่นเองเขาโดนเครื่องจักรดีดประแจอัดเข้าหัวเต็มๆจนตายคาที่ในเย็นวันนี้แซมชวนมอลลี่มาที่ร้านเพื่อทำอาหารให้เธอทานชีวิตรักของทั้งคู่กลับมาดีอีกครั้งในตอนนั้นเองปีเตอร์ก็เข้ามาหาทั้งคู่ที่ร้านปีเตอร์รู้ว่าตัวเองคือรายต่อไปปีเตอร์ก็บอกว่าเขาพยายามจะฆ่าคนอื่นเพื่อเอาชีวิตมาเป็นของตัวเองแต่เขาทำไม่ลงเขาฆ่าคนที่ไม่สมควรตายไม่ได้ปีเตอร์ก็พูดต่อว่าคนที่สมควรตายก็คือมอลลี่มอลลี่ไม่ควรรอดจากเหตุการณ์บนสะพานเมื่อปีเตอร์พูดจบเขาก็เล็งปืนมาที่มอลลี่ทันทีและการปะทะกันจึงเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่บล็อกเขาก็อยู่ด้านนอกพอดีเขาก็เลยรีบวอไปเรียกกำลังเสริมปีเตอร์ต้องการจะฆ่ามอลลี่เพื่อเอาชีวิตของเธอมันแลกเปลี่ยนกับตัวเองเพราะว่ามอลลี่เป็นคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์บนสะพานและปีเตอร์ยอมรับมันไม่ได้เจ้าหน้าที่บล็อกพอจะเข้ามาช่วยก็ดันโดนปีเตอร์ยิงตายซะงั้นเมื่อปีเตอร์ยิงเจ้าหน้าที่บล็อกตายแล้วเขาก็ได้ชีวิตใหม่ ความตายไม่ตามล่าเขาแล้วแต่ถึงยังไงปีเตอร์ก็ต้องฆ่าพอลลี่อยู่ดีเพราะเธอเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในตอนนั้นเองแซมก็เข้ามาแทงปีเตอร์จากทางด้านหลังสรุปแล้วสุดท้ายแซมก็ได้ชีวิตของปีเตอร์ไปแทนความตายไม่ตามล่าเขาแล้วสองสัปดาห์ผ่านไปแซมกับมอลลี่ก็เตรียมตัวออกเดินทางไปปารีสเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ปรากฏว่าเครื่องบินลำนี้มันก็คือเครื่องบินในภาคแรกนะครับเราจะได้เห็นตัวละครในภาคแรกที่กำลังโหวกเวกโวยวายจะลงจากเครื่องบินด้วยแซมที่เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าเรื่องทุกอย่างมันคงจบแล้วแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายเครื่องบินก็ระเบิดแซมกับพอลลี่ตายทั้งคู่ถ้าถามว่าทำไมแซมยังต้องตายทั้งๆที่เขาแลกชีวิตกับปีเตอร์ไปแล้วนั่นก็เพราะว่าตัวละครจากภาคแรกที่ลงเครื่องบินไปก่อนที่เครื่องบินจะระเบิดนั่นก็คือการโกงความตายและเมื่อมีคนโกงความตายคนที่อยู่แถวนั้นก็เลยต้องมาตายแทนเขาแซมกับพอลลี่ก็เลยดวงซวยต้องไปตายแทนตัวละครจากภาคแรกนั่นเองส่วนนาธานนั้นหลังจากที่เขาเป็นแลกชีวิตกับคนอื่นมาปรากฏว่าเจ้าของชีวิตคนเก่าเนี่ยมันเป็นโรคร้ายนะครับจะตายตอนไหนก็ได้ชีวิตที่นาธานแลกมาก็เลยอยู่ได้แป๊บเดียวและสุดท้ายนาธานก็โดนเศษจากเครื่องบินตกหล่นลงมาทับตายซะงั้นสรุปแล้วในภาคนี้ไม่มีใครรอดชีวิตเลยนะครับและเรื่องราวในภาคที่ห้าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมและภาพยนตร์ชุด Final Destination ทั้งห้าภาคก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ